อะไรคือสิ่งที่เรียกว่าคนแปลกหน้าเนาะ ในแบบที่ง่ายที่สุด คนแปลกหน้าคือตัวคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่ถ้าคิดไปมากกว่านั้นบางทีแล้วคนแปลกหน้าเนี่ยมันเป็นอาการหรือลักษณะที่เราไม่คุ้นเคยมากกว่า Strangers เนี่ยนะครับมันคือสิ่งที่แปลกออกไปอะ แปลกออกไปจากสิ่งที่เรารับรู้ สิ่งที่เราคิดว่าเป็นความธรรมดาความปกติ ซึ่งไอ้สิ่งที่มันนอกเหนือมันมันออกไปจากสิ่งที่เราคาดการรับรู้ว่าธรรมดามันอยู่ได้ในคนทุกคน ผมรู้สึกว่าคนแปลกหน้าไม่ใช่ปัญหา นะครับ ปัญหาก็คือ ความคาดหวังหรือความเข้าใจที่เรามีต่อสิ่งที่เรียกว่า strangers หรือคนแปลกหน้ามากกว่า ผมไม่ได้บอกว่าเราจำเป็นต้องเดินออกจากบ้านไปคุยคนแปลกหน้าเนาะ แต่เพียงแค่ว่าเราจำเป็นที่ต้องเชื่อมกับคนแปลกหน้าไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งจริงๆการเชื่อมต่อนี้มันสำคัญยังไงอีกนะครับ การเชื่อมต่อกับผู้คนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนแปลกหน้าหรือคนที่รู้จักนะครับ มันคือโครงสร้างพื้นฐานทางสังคมที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง นะครับ และนี่เองก็เป็นพื้นฐานนะครับของการเกิดขึ้นของสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่สาธารณะและประชาสังคม มีมิติเรื่องความกังวล ความปลอดภัยเนาะนะครับ หรือคนแปลกหน้ามาคุยกับเราแล้ว เขาหวังอะไรหรือเปล่า นะครับ เพราะบางทีเราอยู่ในสังคมที่เรา ให้ไว้ใจกันเนาะ ประเด็นที่สองก็คือแล้วคุยกับคนแปลกหน้าที่ไหน ที่ที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าเป็นการคุยคนแปลกหน้าแล้วได้รับการยอมรับไม่รู้สึกแปลกมากก็คือ คุยในพื้นที่สาธารณะ เช่นอาจจะเป็นในห้องสมุด ที่ทุกคนมีสิทธิ์ในการใช้อย่างเหมือนกันภายใต้กฎเกณฑ์บางอย่างร่วมกัน ในพิพิธภัณฑ์ สวนสาธารณะ แบบนี้ครับ คือการทำให้มันมีความเท่าเทียม ของคนที่เข้าไปในพื้นที่นั้น เพราะมันอยู่ท่ามกลางคนแปลกหน้าอื่นๆอีก โครงการที่ชื่อว่า Thailand Talk เนี่ย ผมคิดว่าน่าสนใจมากนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็คือ มันกำลังนำเสนอ พื้นที่นะครับ ที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ย ให้คนมาคุยกัน มันน่าสนใจในอีกมุมหนึ่งก็คือ มันทำให้คนไทย ได้มาออกกำลังกาย ทางอารมณ์และความคิดกันมากขึ้น ซึ่งคนไทยเราเนี่ยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้านนี้กัน มันต้องมีควบคู่กันนะครับ